ที่นี่ที่ไหนครับบอกสิ อุทยานร
เรือ
2
ล้อเรือ
อุทยานร
ไอหมดแล้วอ่ะ
ไปอีกแล้ว
อีกละ
ไปอีกแล้วขวัญข้าว
บ้านคุณหาร
เออ ไปขึ้นทางที่เขาให้ขึ้นทางนู้น
น้องคนนั้นต้องบันไดถัดไปไปนู้น
พอเจอ
อ่ะ สวยไหมลูกสวยไหม หอหญิง นี่บนบ้านก็จะมีหอหญิงครับ นั่งได้นะเออ นั่งได้
แม่มาดูนี่สิ
เออ หอหญิงเขาทำอะไรกันบ้าง
ใจไปหมด
นึกว่าคนนะเนี่ยใช่ไหม อันนี้เห็นไหมเขาประดับประดาแบบโบราณ นี่ก็ทำบายสีเหมือนแม่เลย นี่ก็ร้อยพวงมาลัย
ผมคนจริงๆนะ
เนี่ยโอ้มีที่เลี้ยงเปลเด็กๆเห็นไหมเนี่ย
เราทำพื้นบ้านเป็นไม้
โอ้สวยมาก
นั่งเลยนี่ด้วย
ดีไหมครับดีไหมลูกดีไหม
บ้านเราว่าห้ามเข้า
ห้ามเข้าครับลูกเขาไว้ให้คนดู วิถีแบบโบราณ ลมเข้า
แม่จ๋าไปดูหอชายกัน
เนี่ยลมก็จะเข้าหมดทุกทิศเลยเนาะ อันนี้หอกลาง
ผู้ชายนั่งกินข้าว
เหรอ น่าอยู่มาก ไหนหอชายมีอะไรลูกหอชายผู้ชายเขาทำอะไรกัน
นั่งกินข้าวอยู่นู่น
โอ้ยเขาเขียนหนังสือผู้ชายเขาต้องเรียนหนังสือ
กินข้าว
โอ้ยนะ
เหรอมองรู้เหมือนนึกว่ากินข้าวมีเสียงด้วย
นี่เขามีดนตรีไทยผู้ชาย
เขาทำได้ไงไปดูของกลาง
วัฒนธรรมและประเพณี ไม่มีอะไรบ้างเนี่ยมกราเขาทำอะไรกุมภาทำอะไร มีนาทำอะไรเขาก็จะบอกไว้ วิถีชีวิตคืออะไรการใช้ชีวิตใช่ไหม
นี่
อันนี้ก็แผนที่ไงลูกชุมชนริมคลองอัมพวา
มีน้ำด้วยแม่น้ำคลอง ภาพตอนเข้าไปอยู่ใน
อันนี้เขาก็ทำจำลองไงลูก นี่ไงอุทยานนี่เราอยู่ตรงนี้นี่อุทยานร.2อยู่เนี่ย นี่เราอยู่ตรงนี้เลย
มีไฟหมู่เก้าหลัง
อืม ตรงนั้นเป็นวัดแล้วก็
ก็จะมีหมู่บ้าน
มีปลา มีแห มีเรือเห็นไหม เอกลักษณ์แม่กลองปลาทูแม่กลอง ครับ ครับ นี่กระอันนี้อะไรการดนตรีครูเอื้อสุนทรสนานทูลทองใจหลวงประดิษฐ์ไพเราะ อ๋อสวยสวย
นี่อะไรอ่ะ
เรือนไทยเหรอ
จากไม้จริง
สร้างจากจริง
เรือน นี่แม่ ดูน้ำดิโคตรเหมือนจริงเลย
ครับ
เพื่อป้องกันน้ำท่วมตัวเรือน
อืม
แม่จ๋า แม่จ๋า
ครับ
ทำไมมีน้ำเหมือนจริง
นี่ยิ่งมองไกลๆยิ่งเหมือนจริงมากอ่ะ
นี่บนกระจกอันนี้เป็นสีฟ้า
ครับ
มีคนคลองด้วย
วัดสวบ
แม่จ๋า นี่มีสอง
พ่อเพิ่งเห็นแม่บอกลูกตั้งนานแล้ว
แม่จ๋าแม่
ครับ วิถีชีวิตยังไงเห็นไหมเนี่ยเขามีอะไรเรือผีหลอกเรือสำปั้น
เรือผีหลอก
เรืออีปาบเรือมาดเรือบดเรือกระแซงเรือกระแชง โศกเหลืองอ๋อนี่ก็โศกขาวนั่นโศกเหลืองโอ้โศกเหลืองดอกสวยมาก
แปลก
มันชื่อโศกใช่ไหม มันเศร้าโศกอะ
เหมือนบ้านอีลำยองเลย
มะม่วงหาว
มะนาวโห
อันนั้นต้นอะไร อันนั้นอะไรโศกน้ำ โอ้ยดอกสวยมาก โอ้โห
ตกน้ำเหรอ
ครับไป โอ้บรรยากาศโดยรอบก็สวย ดอกอะไรไปดูซิเขาชื่อดอกอะไร เหลืองอินเดีย
ต้นหยง
ต้นหยงโอ้ทรงสวยเนาะ เย็นมากเนาะเย็นสบาย บรรยากาศดีมาก ทารานึกว่าของจริงเหรอเนี่ย นั่งแคร่ไหม <laughs> อ่ะนี่เราก็จะเช่าจักรยานมา คันละ40 บาท นั่งได้2 คน
ไม่หายรูปแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว <laughs> ทีมนั้นน่าจะไม่รอด บรรยากาศการนั่งจักรยาน <laughs> เอ้าทีมนั้นไปไหนอ่ะ
บ้างก็ได้ลูก
มา สอง มันน้อยจะตายที่จับ
อืม
จอดไหม
ทางไหนทางขึ้นทางลง
อุ้ยโล่งมากเลยฝั่งแม่กับพลา
จอดไหมตรงนี้ก็ขึ้นได้นะ
ทางขึ้นหรือทางลง
ขึ้นได้หมดเหรอ
นั่นดิ
ทางหน้านู่นขึ้นข้างหน้า มาจอดนี่ก็ได้ปะ
มาจอดเลยจอดเลย อ้าว อุ้ย
อีกคนยังมาไม่ถึงเดี๋ยวเขาก็ตามมาเรื่อยๆลูก คนยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นอยู่
เอาไปซื้อน้ำไปกินน้ำไหม
กินน้ำไหม
ไป
โอ้เราทำแบบนี้ก็ดีนะ
เข้าไปดูในนี้กันแม่
นั่นรอสองหรือเปล่าลูก ครับ
สวยมากเลยดูดิมีทางประตูเข้าวัดด้วย
อ๋อวัดอะไรอ่ะมีชื่อไหมนี่อ่านประวัติอ่านประวัตินี่
ประวั
พระราชวังเดิม
ติ จ๋า
เป็นพระราชวัง
ดูดิ
หลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรี
อันนี้มีประตูทางเข้าด้วยแม่
ครับฝาผนังสวยมากเลย
สวย สวยมากไม่รู้ว่าได้ไงอย่าแผ่นใหญ่มาก
อืม อืม
แบบ
กว้างดีไหม
มันลงนี่
อะไรนี่ ก็ไปดู
ห้ามจับ
ยุวศิลปะมูลนิธิรสอง นี่เขาเรียกว่าอะไรระนาด
แม่จ๋า
ครับ
ตรงไหนของป้าจะแบบว่าผมโล่งๆเลย
อืม ระนาดระนาด
ไม่อยากให้บ้านเรา
แล้วก็มีขิมด้วยนะน่ะ
แม่อยากให้บ้านเรากว้างแบบนี้
มีขิมมีค้อง มีค้องวงมีขิม
กว้างนี้เหรอ
เครื่องดนตรีไทยเนี่ยหนูเคยเจอเคยเห็นสักอันไหมเนี่ย
เคยสิแม่ในหนังสือ
<laughs>
อยากรู้
โอ้โหถ้าทำห้องนอนขนาดนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
หัวใครอ่ะ
ไม่มีเพลง
เขาเรียกหัวโขนหรือเปล่าลูก
ไม่อ่านดูสิอ่านพญารักไม้
นี่ไง
ไม่ใช่อะไรนะ
พญารักษ์ใหญ่ครับเป็นงานประติมากรรมฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
แม่นี่
นี่เรียกว่าพระปรางวัดอรุณ
จักรยานเราอยู่นี่ มาดูทางนี้แม่
ครับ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 
นี่แม่
นึกว่ามีคนเอาไปแล้ว
แม่ส่งเข้าไปใกล้ๆตรงเจดีย์ดิมีคนด้วยสีเขียวสีแดง
อ๋อ มีคนยืนอยู่ใช่ไหม
มีช้างสามหัว แล้วก็มีม้าตรงนี้ด้วยแม่
อืม ครับครับ
แม่ห้องนี้ใหญ่เท่าห้องนอนพ่อเลย ถึง
นี่มาดูตรงหน้าต่างดิโอ้สวยจังโอ้ดูดิ
ฮัลโหลใครยืนอยู่ตรงนู้น
โอ้โหสระน้ำสวยมาก
แม่ใครยืนอยู่ตรงนู้นดำดำดำด
อ๋อเป็นรูปปั้นเลยเหรอ
เหมือนบ้าน
หน้าต่างเขาก็จะมีที่แขวนเนี่ยเครื่องแขวน
แม่
เรียกเครื่องแขวน
แม่อยากเกิดทันสมัยก่อนเนาะ
อืม
แม่
อันหลังแรกนั้นเป็นไม้แท้ค่ะลูกอันนี้เป็นปูน ไม่ชอบนะเนี่ยแบบโบราณอะที่ไหนได้เพลินเลย ไม่อยากกลับเลย
แม่ดูสิ ยักษ์คือแบบเอาอันนี้นิ้วโป้งลงแล้วเอาอันนี้เอานิ้วทั้งสี่ขึ้นอันนี้เอานิ้วโป้งขึ้นแล้วเอาทั้งสี่ลง
เขาเรียกว่าอะไรหมดเรื่องรามเกียรติ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์
แม่มาดูแม่เหมือนตุ๊กตา
มณีพิชัย
แม่จ๋า
ครับ
เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย
อืม นี่เขาเรียกว่าเรื่องอะไรลูกอีนี่ไงอีเหนาเนี่ยอีเหนาเห็นไหมในถ้ำไง
ในถ้ำ เหงา
นี่อีเหนา
ที่มันขาวๆกระโดดไป
อันนี้ก็เป็นเรื่องของรัชกาลที่สองนะลูกรัชกาลที่สองทรงพระราชนิพนธ์อันนี้เรื่องสังทอง
แล้วก็กลับมาจากบ้าน เฮ้ย มีแมวอ้วนด้วย
ครับ
แมวแล้วก็นกดูดิ
อันนี้เรื่องสังทอง
แม่ เอากล้องลงเนี่ยเห็นไหมแมวแล้วก็มีแมวตรง
มีนกน้อยแล้วก็มีแมว
เนาะ
เด็กๆก็จะชอบเย็นสบายเนาะ
เขามีหมายเลขอยู่ตรงหน้าจักรยานเราต้องจำหมายเลข
เราจำไม่ได้หรอกเราไม่ได้ดู <laughs> หนุมานเผากรุงลงกา
โอ้โหหนุมาน
หนุมานต้องมาช่วยใครแล้วลูก ช่วยพระอะไร
โอ้
พระรักพระราม
พระรามอะไรวะ พระรัก อันนี้พระราม
พระลักษณ์
เมื่อกี้ที่อะไร
เมื่อกี้แม่พูดผิด
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้หัวโขนพระลักษณ์
หนังใหญ่ยักษ์ หนังใหญ่ตัวยักษ์
สีทอง
หนังใหญ่ตัวยักษ์
อันนี้หนังใหญ่ตัวยักษ์เหรอ นี่ก็จะเป็นทางลงแล้ว เดินเพลินเลย อันนี้ต้นอะไรสวยจัง ไอ้
1436 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่พากันดูประวัติหุ่นกระบอก
ในขณะที่นางสาหร่ายมีอายุ 20 ปี และนายกรได้มีโอกาสไปชมการแสดงหุ่นกระบอกพระองค์สุทัศน์ที่วัดบ้านแหลม
ครับพระฤาษีโอ้วันนี้พระอภัยมณี
นายกรเกิดความสนใจในการแสดงหุ่นเป็นอย่างมาก
ศรีสุวรรณ
ประกอบด้วยฝีมือของการช่าง จึงคิดศึกษาวิธีการต่างๆ ที่เกี่ยวกับการประดิษฐ์และหุ่นกระบอกคณะนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
นี่ผีเสื้อสมุทร โอ้พักผ่อน หย่อนใจ
เริ่มที่คณะหุ่นกระบอกนางสาหร่ายได้มาแสดงในระยะแรกๆก็มีคนมาเป็นจำนวน
<laughs> ดูวิดีทัศน์ คุณยายสลาย ช่วยสมบูรณ์ พระนางหุ่นกระบอก
นางสาหร่ายนำคณะหุ่นกระบอกออกแสดงเป็นเวลานานกว่า 30 ปี
ประวัติหุ่นกระบอก
จนท่านมีอายุประมาณ 60 ปี ในปีพุทธศักราช 2496 จึงได้ตัดสินใจเลือกอาชีพแสดงหุ่นกระบอก จนกระทั่งปี 2527 คุณยายสำราญก็ได้มอบหุ่นกระบอกบางส่วน